โอ้โห สิบหกประตูครับแฮตทริกสามคนครับ ดูครับ นะครับ นี่ครับนะครับ ทุกคนคอยให้กำลังใจน้องๆตาจงพิทยาสรรกันต่อไปครับทั้งในคอมเมนต์ครับก็ บอกว่าสู้กันต่อไปครับประสบการณ์ครับตาจงครับแน่แค่ดวงไม่ดีครับวันนี้นี่มาเจอทีมยักษ์ใหญ่อย่างพิชญบัณฑิตนะครับ ทีมอะคาเดมี่จากหนองบัวพิชยะครับ แล้วสิ่งที่น้องๆได้เจอเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ผู้เล่นของพิชญบัณฑิตนี่คือ เยาวชนทีมชาติไทยครับ นะครับอย่างน้อยครับครั้งหนึ่งได้เจอกับ เหล่านักฟุตบอลทีมชาติครับแล้ว ได้เล่นร่วมกันครับ นะครับ และ แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งครับเราจะ ส่ง ไปให้กับ พี่เต้นะครับ ไปดูดาวซันโว สามคนครับ ของ พิชญบัณฑิตกันครับ